สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพี่กล้วยระเบิดหูกี่มิลวะ สิบมิลกันนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันระเบิด เลือดเป็นเลือดหนองเป็นหนองค่ะมาดูกัน โดนเข้าไปหนึ่งป้าพร้อมนะคะลูกค้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดังกึกเลย
มันกึกนะคะดังกึกอ่ะคนนี้เลือดไม่ออกค่ะอดเห็นเลือดพวกเราอ่ะ ต้องยัดนิดนึง อืม วายไม่มีเลือดอ่ะ โอเคฝั่งนี้เราต้องลงเข็มนี้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่มีรูฝั่งนู้นน้องไม่มีรูอยู่แล้วเข็มแรกปั๊บเข้าไปหนึ่ง พอพอพอ ฝั่งนี้หน่อยครับเจ็บเปล่า ใช้ได้ไหมใช้ได้เนาะโอเคใช้ได้ใช้ได้อุ้ยเดี๋ยวเซปะเนี่ยเซปะเนี่ย